อุ้ยพี่น้องเฮ็ดแม่นเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องเนี่ย อ้าพี่น้องผมเห็นบ่ อ้าเป็นหัวเลยโอ้อ้าโต สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีเนาะมื้อนี้เมยกับมาดงเนาะ เขามาดงมาป่ามาหาเก็บเห็ดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะเฮ้ยเขาจะว่าเห็ดออกหั่นนะพี่น้อง แต่ก็สิมาหาเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็มากับแม่วันแน่มากับอ้ายแน่ ตอนนี้ก็ประมาณแปดเก้าโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางยางไปหาเห็ดเนาะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องแถวห่มแถวเหงาใหม่นี่ แถวใบตองเนาะก็เคลียร์เบิ่งเนาะ เคลียร์หาเบิ่ง นานเห็ดปวกนี่แม่จากหมูเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยพี่น้องเห็ด เมื่อเห็ดหยังนี่นะ อ้าเห็ดหยังเนาะพี่น้องอันนี้นะ เห็ดไข่บอกว่า อืมกูว่าเห็ดหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเมยเบิ่งก่อนเนาะ อ้าเห็ดไข่ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ นี่ก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะแม่นเห็ดไข่เนาะ กิน เห็ดไข่ นี่ก็แม่นเนาะ อืมพี่น้องเนี่ย คันออกแล้วมันก็ออกคันเห็นดอกหนึ่งมันก็สิเห็นหลายดอกนะพี่น้องมันก็สิยายอยู่เนาะ ดอกงามๆเลยดอกนี้ มาหาใหม่เคลียร์หาเนาะพี่น้อง นี่ดอกนี้พี่น้องเห็นอีกแล้ว อ้าดอกนี้งามเลย นี่ ใบไม้ปกเนาะพี่น้องเขาก็เปิดหา นี่ได้แล้ว นี่พี่น้อง ดอกนี้จะเขาเนาะ ดอกนี้จะเขาแน่ เอาไปใส่กระตาก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาหาตื่นอีก เอาใหม่เคลียร์หาบ้างเนาะ เพราะว่าถ้าเอามือก็ย่าน ย่านขี้เข็บไม่งอตอดเนาะเอาไม้เคี่ยว เพราะว่าเราบ่ฮู้หั้นนะ ออกหมู่หนึ่งก็ได้ห้าหกดอกพู้นเนาะพี่น้อง มันสิออกลามๆไปเนาะ อันนี้หลุมเด้อพี่น้องหลุมเลิกๆเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็ได้ดอกหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังสิออกเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านกะ แม่บ้านเก็บยังไงนะ
เก็บผักเมกเด้อพี่น้อง แม่บ้านกำลังเก็บผักเมกนี่เด้
เก็บผักเม็ก มากินกับแจ่วเห็ดไข่บ่
อืมกับแกเฮ็ดไข่
เห็ดไข่กับพ่อได้แจ่วอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ออกบ่ยังบ่หลายเนาะ ได้อยู่พ่อแจ่วก็บ่ได้หลายปานใดดอก
ตัวซ้ำห้องน้ำเจ้าเหรอวะ
เด้
แม่บ้านเก็บผักเม็กเนาะมากินกับ ได้เห็ดเฮากะ
เด้
ได้อยู่แต่ก็ บ่อยากบ่หลายปานใด พอได้แจ่วอยู่เนาะ อากาศก็ร้อนก็ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง เก็บผักเลาะเมื่อเนาะ ยุงหลายๆเลยครบหน้าเฮา ร้อนเนาะพี่น้อง
นี่
อ้าแม่บ้านสิไปเอาบักยางพี่น้อง อ้าบักยางคือตำคักแท้ อ้าปิดเอาเลยแม่ปาดเอาเลยแม่
ปาดไปห้องยาง
บักยางปลาพี่น้อง มันเอางาอยู่ตัวนี้เนาะมันตำเนาะ ป้าแดงเหลืองอยู่พี่น้องพู
ข้างใน
เห็นบ่พี่น้องโอ้ป้าต้อง พูข้างในพู ป้าพี่น้องพูเห็นบ่ ป้าเป็นหัวเลย พู ป้า โอ้ป้าต้อง เดี๋ยวปิดออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่บ้านกำลังปาดเอา เอาผ้าปาดเอาพี่น้อง
เป็นครู
เพราะว่าบ่อยากให้มันออกจากขวัญมันเนาะถ้าออกจากขวัญมันแล้วมันสิสุ่มเนาะ ถ้าลมเข้าขวัญมันแล้วมันสิสุ่ม เอาค่าขวัญมาเลยเอามีดปาดเอา
นี่เด้พี่น้อง
สองหมากเนี่ยป้า ได้แล้ว เดี๋ยวให้แม่บ้านยื้อเอากันเนาะพี่น้องเนาะแล้วมาเบิ่งนำกันเนาะว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด
ไม่เที่ยวเด้
หมักยางเลยแม่บ้านสิซีมึง
ร้านสีซีบางอย่าง สมสมมันหวาน
แซ่บบ่
คำมันชุกเลยสมสมมันหวาน
มันสุกแล้วมันสิผสมมันหวานเนาะพี่น้อง
คำ คำคำแบบมันเป็นจังสี่เนี่ยสิแบบสมคำแบบจังสี่สมมันหวาน
แม่บ้านว่าแซ่บว่ะอันนี้มันก็ยังออกผสมเนาะ เนาะเมยก็สิมาซีมึงเนาะป้าแต่แซ่บ
สมสมมันหวาน
ซีมึงเนาะ อืมหวานพี่น้อง แซ่บสมนิดนึงเนาะหวานหลายกว่า หมักเลยมันสุกคัก เวลาเตอะพี่น้องบ่ ได้เฮ็ดเฮากันเนาะ อันนี้ผักเมก ผักเมกเนาะพี่น้อง เฮ็ดก็บ่ได้หลายปานใดเพราะว่า มากะมาสวยแน่แล้วก็เขาเจ้าก็ออกเมื่อหลายโมงแล้วเนาะ ได้บ่หลายได้พอแจวอยู่เฮ็ดกะ แจวได้อยู่แจวคาบหนึงนี่เนาะ เห็ดไข่เห็ดแดง นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่ก็ผักเม็ก อ้ายกำลังขนไม้ขึ้นรถเนาะ แม่บ้านก็ได้พักมาอีกเนาะพักอิหยังแม่น่ะ
สมใบม่วงมาแกงกระดูกหรือว่าแกงหัวแกงปลาใส่สมอันนี้แซ่บ
อ๋อ บ่ฮู้ว่าเขตอื่นเอิ้นหยังเนาะอันนี้เอิ้นสมมุงเนาะ เอามาใส่แกงเห็ดแกงปลาก็ได้แกงเห็ดแห้งแซ่บนะพี่น้อง อันนี้ก็หมักย่างเขาเนาะ นางทาอ้ายเอาไม้ขึ้น ฮ้อนพี่น้องแดด บ่ได้เฮ็ดก็ได้ไม้เนาะ เมื่อของลกไก่ นั่งกินหมักย่างทาเนาะพี่น้อง แซ่บ อืมสมมันหวานแซ่บพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังสิกลับนะพี่น้องเนาะ ถ้าอ้ายเอารถไถออกมาเนาะ ตอนนี้ก็จะเอาหมากตะกวงเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาเห็นหมากตะกวงอยู่แคมทางนี่เนาะ เหยื่อหมากตะกวง หมากไม้ปลาเนาะพี่น้องโอ้แห้งแสบมาเนี่ย หมากตะกวงปลาได้หายไปวัดเรากันเนาะ มันเป็นหมากสีแดงๆเนาะพี่น้อง พอพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สบายดีสบายดี กลับบ้านกันเนาะ อ้ายกำลังอวยรถตอนนี้